คำศัพท์วงการนางงาม เป็นคำเฉพาะที่นางงามเขาใช้กันนะคะ feat คุณแอนนาเสือค่ะ มาเริ่มกันเลยคำแรกค่ะพี่แอนนา
มาเริ่มกันเลย Smart Casual
<laughs> ขอใหม่สิเอายังไงนะ
Smart Casual
<laughs>
มันแปลว่าถ้าสมมติว่าถูก brief ว่าพรุ่งนี้ให้แต่งตัว Smart Casual นะคะ
แปลว่า
ไปดิวราตรีมาเลย
<laughs>
จัดเต็มแน่นอนเพราะว่า Smart Casual ไม่มีจริง
ต่อไปคำที่สองของพี่แอนนา
Makeup no makeup
makeup no makeup ถ้าเป็นดิฉันนะ ก็คือจะแต่งหน้าประมาณนี้เลยเบาๆ ถูกไหม
มันก็เกือบถูก Makeup no makeup นะ ไปสำเพ็งขอขนตาเบอร์ยาวสุด
ล่าสุดนะโดนบีบว่า makeup no makeup เราไม่ใช่ขนตาจริงแล้วนะ ใช้ hairpiece เป็น hairpiece ผมมาต่อแล้วตัด
เลย
เป็นขนตา ต่อไปคำที่สามค่ะ
โห สวยนะ เข้าห้องน้ำแล้ว แอบเอาเครื่องสำอางเข้าไปด่วน อันนี้แปลกๆเลย
รีบ touch up นะคะเพราะมันหย่มสปยาแล้วว่า
ใช่ค่ะ
ต่อไปคำที่สี่ค่ะ บอกเลยว่าคำนี้หลายคนเคยได้ยินมา
ถูกต้อง เชื่อแม่ได้ดีทุกคน
แล้วมันหมายความว่าไงอะคะ
คือเราจะมีพี่เลี้ยง แล้วเราจะได้เขาแม่แม่ไม่ว่าจะเป็น
เอ
makeup หรือว่าทำผม
อทำผมทำหน้าขึ้นหน้า
บอก อยากชุดนี้สิลูก หน้าแบบนี้สิลูก
เออ
เดินแบบนี้สิลูกเชื่อแม่
เชื่อแม่ได้ดีทุกคน
ได้ทุกคนเชื่อหมดแล้ว
เออ
เหลือได้ดี ตั้งแต่อยู่ในวงการมาเนี่ยเชื่อทุกคน
อุ้ยมีแต่คำแรงๆขอคำ soft ๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คำที่ห้า
นางงามมิตรภาพ
ทำไมอ่ะ
นิสัยดีนะ แต่พี่หน้ามาใหม่
ปีหน้าทำไม
ก็ถามเขาได้
Friendly หมดทุกอย่างดีหมดทุกอย่างเหมือนกองจะเลือก
อ่า เออ
แต่ปีหน้ามาใหม่ แล้วกูมา2 ปีเลยด้วยเข้าใจปะ
และนี่คือ5คำศัพท์ของวงการนางงามค่ะ